สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้วนะครับกับ เรื่องราวต่อจากภาคที่แล้ว นะครับ
ใช่ครับ
วันนี้ผมจะมาถามอาจารย์ว่า ความเศร้ากับโรคซึมเศร้าเนี่ย มันคืออันเดียวกันไหม
ครับ ก็โดยฟังชื่อแล้วอาจจะคล้ายกันนะครับ แต่จริงๆแล้วอาการจะแตกต่างกันครับ
ต่างยังไงครับอาจารย์
ครับ ก็ จากข้อมูลของโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับ ก็บอกว่า โรคซึมเศร้ากับความเศร้านะครับ เราจะแตกต่างกันอย่างชัดเจนครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ความเศร้าเนี่ย ต่อให้เรามีความเศร้าอยู่ เราก็ยังคงทำกิจกรรมที่เราชอบได้ เช่นไปชมภาพยนตร์ ไปว่ายน้ำ แต่ถ้าเป็นคนที่เป็นโรคซึมเศร้าครับ เมื่อเขาไปทำกิจกรรมที่เขาเคยชอบ เขากลับไม่มีความรู้สึกละ ไม่รู้สึกชอบมัน แล้วก็ ไม่อยากที่จะทำมัน หรือทำแล้วก็ไม่รู้สึกอะไร อันที่สองครับ ความเศร้าเนี่ย สามารถที่เรายังคงกินข้าวได้ นอนหลับปกติ ออกกำลังกายได้ครับ นั่นคือความเศร้าทั่วไป แต่ถ้าเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ย เขาจะทำบางสิ่งบางอย่าง มากเกินไปหรือน้อยเกินไป เช่น นอนมานานเกินไป นอนน้อยเกินไป นอนไม่หลับครับ หรือไม่อยาก ออกกำลังกาย หรือกินมากเกินไป หรือกินน้อยเกินไปครับ
จะทำไง ที่จะ รักษาหรือ เยียวยาหรือเราต้องไปพบนักจิตหรือจิตแพทย์ดีครับ
ครับ จริงๆแล้วเราสามารถสังเกตอาการได้ก่อนนะครับ ว่าเราเป็นหรือไม่เป็น ถ้าพูดถึงตัวเราเนี่ย ใครที่ฟังคลิปนี้ดูวิดีโอนี้ ก็แสดงว่าท่าน แสวงหาที่จะหายนะครับ หรือมีความสนใจหรือว่าญาติของเราหรือคนที่สนิทเราเนี่ยมีอาการอยู่นะครับ ทีนี้อาการเราก็สามารถเช็คได้ครับ ว่าเรา เอ๊ะเป็นหรือคนรอบข้างเราเป็นหรือเปล่าครับ ทีนี้แล้ว ทางโรงพยาบาลก็มีคำถามให้เราตั้งคำถามครับ เราก็สามารถตอบคำถามและเช็คดูว่าเราเป็นไหมนะครับ ข้อ1กับข้อ2ครับ ถ้าตอบว่า yes ข้อไหนก็ตามนะครับ ก็น่าจะไปพบแพทย์ครับ คำแรกครับ ข้อแรกครับ เบื่อไม่อยากทำอะไรหรือเปล่า
อืม
2ครับ มีอารมณ์ซึมเศร้าท้อแท้ไม่มีความสุขไหม
อื
ถ้าตอบใช่ข้อใดข้อหนึ่งใน2ข้อนี้ครับ
ม
ก็ให้สงสัยตัวเองไว้ก่อนว่าเราอาจจะเริ่มมีหรือเริ่มเป็น หรือญาติเราเริ่มมีเริ่มเป็นครับ
อืม
ส่วนข้อที่เหลือนะครับ ถ้าตอบใช่5ข้อจากข้อต่อไปนี้ แสดงว่าต้องรีบไปพบแพทย์ครับ
มีความเสี่ยง
มีความเสี่ยงครับ จาก1 1จาก2เมื่อกี้
อ่า
กับ5จากข้อต่อไปนี้นะครับอันดับแรกครับหลับยากหรือหลับมากเกินไปไหม
อืม
ถ้าตอบใช่ก็นับไป1แล้วนะ เหนื่อยง่ายไม่ค่อยมีแรงไหม ข้อ5ครับมองโลกในแง่ลบ รู้สึกตัวเองไร้ค่าไหม
อืม
ข้อ6ครับไม่มีสมาธิใจลอยไหม
อืม
ข้อ7ครับเชื่องช้าหรือกระสับกระส่ายอยู่ไม่สุขไหม
อืม
และข้อสุดท้ายครับคิดทำร้ายตัวเองหรืออยากตายไหม
อืม
ถ้าตอบใช่5ข้อ แล้วก็ใช่กับ2ข้อเมื่อกี้นะครับ ต้องรีบไปพบแพทย์ครับ เมื่อกี้ถามว่าการเยียวยารักษาเนี่ยทำอย่างไรได้บ้างนะครับทางการแพทย์ก็แนะนำ2อย่าง3อย่างครับ1ก็คือ แน่นอน เนื่องจากเคมีในร่างกายอาจจะแปรปรวนนะครับซึ่งก็เกิดขึ้นได้ตามวัยของเรานะครับอย่างโรคเบาหวานหรือโรคความดันก็เหมือนกันนะครับ ก็เราสามารถทานยานะครับ2ก็คือมีการรักษาเยียวยาทางจิตใจนะครับ พบแพทย์จิตแพทย์นะครับแล้วก็ให้เขาได้ช่วยกันแล้วก็3ก็คือ ได้รับกำลังใจนะครับจากคนรอบข้าง หรือสิ่งอื่นๆครับ ทีนี้จริงๆแล้วมีคำแนะนำด้วยนะครับ
แนะนำว่า
สำหรับคนที่ อยากจะหลุดพ้นจาก depression หรือว่า
อ่า
โรคซึมเศร้านี้นะครับ
อ่า
ง่ายๆครับอันที่1ครับ ไปโดนแดดบ้างครับ
โอ้ย
ใช่ครับก็ ทางการแพทย์ก็เชื่อว่านะครับถ้าเราไปโดนแดดสักประมาณ30นาทีถึง60 นาทีนะครับยามเช้าแดดอ่อนๆนะครับก็ร่างกายก็จะผลิต
อืม อืม
สารตัวหนึ่งนะครับที่จะสามารถทำให้ มีความสดชื่นกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาได้ครับ
อืมอืมอืม
2ครับก็เลี้ยงสัตว์ครับ ก็การลูบสัตว์คุยกับสัตว์หรือดูแล สัตว์เนี่ยก็จะช่วยได้นะครับ
อืม
แล้วก็3ก็คือ ออกกำลังกาย
กีฬากลางแดดเอ้ยกีฬากลางแจ้ง
ใช่ครับ
ตีกอล์ฟ
ตีกอล์ฟใช่
แทงสนุกไม่ได้
ยกเว้นเอาไปตั้งไว้กันแดด
<laughs>
อันนั้นก็ได้นะครับ
โอเคครับ ทีนี้ ด้วยความที่ว่าเราเป็นคริสเตียน
ครับ
ในพระคัมภีร์หรือบุคคลในพระคัมภีร์ ที่เราพอจะรู้จักเนี่ย มีภาวะซึมเศร้าที่คล้ายๆกับ ที่อาจารย์ เล่ามาเนี่ย
ครับอย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วใน EP ที่แล้วนะครับว่าพระคัมภีร์เนี่ยต่อให้เป็น หนังสือที่เขียนขึ้นโดยคนสมัยยุคโบราณแล้วก็มีเรื่องราวยาวนาน
ใช่
บางทีบางคนอาจจะคิดว่าอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับยุคปัจจุบันของเราแล้วแต่จริงๆพระคัมภีร์เป็นความจริงครับบันทึกสภาพของมนุษย์
อ่า
ไว้หมดทุกประการนะครับทุกอย่างที่เราเผชิญอยู่ในโลกนี้ปัจจุบันเนี้ยคนในอดีตเขาก็มีครับแต่เขาอาจจะไม่ได้เรียกมันว่า depression หรือว่าโรคซึมเศร้าแต่อาการเขาแน่นอนครับผมคนแรกก็คือโยบครับ โยบเนี่ยจริงๆแล้วพูดไว้หลายบทมากเลยเพราะว่า ขอสาปแช่งวันที่เขาเกิดมา
อืม
คือเกิดมาทำไมตายซะดีกว่าฉันน่าจะตายตั้งแต่ในท้องแม่นะครับ
อืม
ถ้าอ่านหนังสือโยบจะค้นพบนะว่าภัยพิบัติที่เกิดขึ้นกับโยบนั้นมันเหลือใครจะทนทานได้จริงๆครับ
อืม
ก็ ลูกของเขาเสียชีวิตหมด
อืม
ภรรยาก็สาปแช่ง
อืม
ตัวเขาเองก็เต็มไปด้วยฝี
อืม
แล้วก็เงินทองทรัพย์สมบัติที่เคยมีหายเกลี้ยง
อืม
แล้วก็ต้องเอาอะไรมาขูดตัวเองนั่งอยู่ท่ามกลางความทุกข์เพื่อนของเขามาเยี่ยมยังตกใจเลยครับนั่งซึมไป7วันเพราะไม่รู้จะพูดอะไรกับโยบดีเพราะว่ามันเกินกว่าจะยารักษาได้แต่โยบก็ได้รับความช่วยเหลือ จากพระเจ้าครับพระเจ้ามาพบกับเขาในที่สุด พระเจ้ารื้อฟื้นคืนดีสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเขาครับ เราจะมีตัวอย่างอันนี้คือตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จ กับตัวอย่างที่ไม่ประสบความสำเร็จครับก็คือซาอูลนะครับซึ่งเขาทำผิดพลาดแล้วก็พระเจ้า เอาอาณาจักรไปจากเขาแล้วไปมอบให้กับดาวิดซึ่งเป็นเด็กกว่าเยอะครับทำให้เขามีความเครียดนะครับแสดงออกอย่าลืมนะครับว่าการซึมเศร้าเนี่ยไม่ได้แสดงออกแค่เศร้า
อืม
แต่แสดงออกที่ความโกรธด้วย
อืม
ครับผม หลายคนที่เป็นมีความโกรธเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้าก็มีครับ ซาอูลก็พยายามจะเอาหอกปาใส่
อืม
ดาวิดซึ่งเป็นเด็กรุ่นลูกเลยเนี่ยเพราะว่าเขามีลูกชื่อโยนาธานใช่ไหมครับเขาเป็นเพื่อนสนิทกันแต่ปรากฏว่า ดาวิด ก็ต้องหนีหัวซุกหัวซุนนะครับซาอูลก็ก่อให้เกิดความยากลำบากกับคนอื่นในสุดท้ายครับเขาก็ยอมรับว่า อาณาจักรไม่มีวันกลับมาหาเขาแล้ว
อืม
เขาก็เลย ฆ่าตัวตายครับ ดังนี้ยังไม่พูดถึงยูดาสอิสคาริโอตคนที่ทรยศพระเยซูด้วยนะครับอันนั้นก็ซึมเศร้าแน่นอนครับทำผิดแล้วแล้วก็ตัดสินใจโทษตัวเองนะครับ
อืม
ซึ่งเพื่อพูดถึงจุดนี้ทำให้เรามาดูสถิติโลกครับ คนที่เป็นโรคซึมเศร้าในโลกของเราเนี่ยมีอยู่ถึง300ล้านคนครับ
โอ้เยอะมาก
เฉพาะในประเทศไทยมี 1.5 ล้านคน
อืม
แล้วก็ครึ่งหนึ่งเท่านั้นครับที่เข้าการรักษารับการรักษาที่โรงพยาบาล
อ๋อ
ฉะนั้นยังมีหลายท่านนะครับที่ ยัง
อาจจะไม่รู้ตัวด้วย แล้วก็ถ้ามีคนใกล้ชิดรู้ ควรที่จะแนะนำหรือ พาไปพบ จิตแพทย์พบคุณหมอนะครับเป็นการดีที่สุดเพราะว่า เราไม่รู้หรอกว่าอาจจะเป็นไม่มากก็ได้หรือแค่เครียดใช่ไหมครับแค่เครียดก็อาจจะแบบ ปรับความคิดกันนิดหน่อยไม่ถึงกับทานยาก็ได้นะครับ
ครับ
ด้วยความที่ ปัจจุบันนี้มันอาจจะมีหลายๆเรื่องเข้ามาทำให้เราเครียดแล้วก็อาจจะทำให้แบบ เราเผลอเลอลืมห่วงสุขภาพตัวเอง
อืม
นะครับ ตอนเนี้ยมันถึงเวลาแล้วที่เราต้องดูแลซึ่งกันและกัน
ใช่ครับถูกต้องครับ
นะครับ ฝากพี่น้องทุกคนที่รับชมด้วยนะครับว่า ดูแลกันด้วย รักกันเยอะๆนะครับเพื่อที่เราอ่ะจะได้ ไม่ต้องเจ็บไข้ได้ป่วย หรือหาเวลาว่างไปเที่ยวกลางแดดกันบ้าง
ครับ
เช่นไปลงแขกเกี่ยวข้าวกันดีไหม เห็นไหม
ไปปิกนิกที่สวนสาธารณะ
ไปปิก ใช่
ครับ
เพราะว่าแต่ต้องระวังนิดนึง โควิดก็มี
อืม
PM ก็มา
ใช่
แล้วเราจะไปอยู่ไหนดี
ก็อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้คนเครียดมากขึ้นนะครับแต่ว่า
<laughs> ใช่
บอกไว้เลยครับ ในพระคำพระเจ้าในพระเจ้าเรามีความหวัง
อืม
คริสเตียนเนี่ยเขาก็จะไว้วางใจพระเจ้าผู้เป็นแหล่งแห่งชีวิตครับ ไม่ว่าเราจะเจอทุกโศกโรคภัยยังไงนะครับดาวิดเนี่ยจริงๆแล้วดาวิดเป็นคนมีความซึมเศร้านะครับ
อืม
เพราะว่า เขาไม่มีที่อยู่ครับเขาต้องหนีหัวซุกหัวซุนเพราะว่ากษัตริย์ไล่ฆ่าพร้อมกับกองทัพตั้งเยอะแยะเนี่ย
อืม อ่าใช่
ไล่ฆ่าเขาคนเดียวเองนะ
ใช่
เขาไม่มีกองทัพใดๆครับ
อืม
บางครั้งเขาต้องทำตัวเป็นคนบ้าเพื่อจะ ให้คนไม่ฆ่าเขานะครับ แล้วก็ดาวิดเขียนสดุดีไว้เยอะมากครับ ที่ระบายความในใจออกมา
อืม
ดังนั้นผมจึงหนุนใจพี่น้องว่าถ้าพี่น้องมีความเครียดคุยกับพระเจ้าครับเหมือนที่ดาวิดทำนะครับแล้วเขาก็ออกจากความซึมเศร้าได้ครับ
อืม
เขากลายเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ของประเทศอิสราเอลนะครับ
ค่อยๆปรับกันไป
ใช่
นะครับ
ครับผม
สำหรับท่านที่มีญาติหรือคนรู้จักนะครับที่มีอาการที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยครับ เราจะสามารถช่วยเขาได้อย่างไร
จริงๆแล้ว แพทย์ก็ได้แนะนำไว้นะครับว่าเราเนี่ยสามารถช่วยเขาได้หลายวิธีเลยนะครับ อันแรกครับเรารับฟังเขาด้วยความเข้าใจ นะครับเพราะว่า บางทีเขาอยากจะระบายหรืออยากจะแบ่งปันให้ใครฟังแต่ไม่มีใครฟังเขานะครับ อันที่สองครับเราสามารถชวนคุยโดยไม่กดดัน ไม่คาดหวังว่าเขาจะพูดเยอะหรือไม่พูดถ้าเขาไม่พูดก็ไม่เป็นไร
อืม
เพราะว่าแต่ละคนเนี่ย จัดการกับความเศร้าแตกต่างกัน ไม่มีคนสองคนที่มีความเศร้าอันเดียวกันแล้วจะจัดการมันเหมือนกัน
อืม
ไม่มีสูตรตายตัวครับ
อืม
แต่ละคนก็ จะจัดการกับความเศร้าในระยะเวลาของแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน
อืม
การที่3ครับเปิดโอกาสให้ ผู้ป่วยนะได้มีโอกาสระบายความคิดหรือสิ่งอยู่ในใจเขานะครับ ตามที่เขารู้สึกผ่อนคลายนะครับเพราะเราไม่อยากไป บีบคั้นให้เขายิ่งเครียดหนักไปกว่าเดิมนะครับ
อืม
ประการที่4ครับเราสามารถตักเตือนเขาในการทานยาให้ครบตามที่หมอกำหนดนะครับหรือพาเขาไปพบแพทย์
อืม
ตามนัดหมายให้ถูกต้องนะครับและประการสุดท้ายครับเราสามารถช่วยพวกเขาเนี่ยให้เปลี่ยนกิจกรรมได้ครับผม
อืม
พาไปเปิดหูเปิดตาไปสถานที่ใหม่ๆนะครับ
ที่ไหนดี
ที่ทะเลที่สวนสาธารณะอะไรก็มากมายนะครับ ผมว่า ธรรมชาติบำบัดนี่ก็สำคัญเนาะ
ก็ดีดีดีกว่าทานยาเยอะเลยนะ
อย่าง เราไปดูน้ำตกเราไปดูทะเลอะไรกว้างๆเนี่ยมันก็เปิดหูเปิดตาอย่างผมก็ยังชอบเลย
ใช่ ใช่
ครับก็คือ
แล้วไม่มี PM ด้วยถ้าเข้าป่า
ใช่
ใช่ไหมโควิดก็ไปไม่ค่อยถึงหรอกป่า
ครับ เจออย่างอื่นแทน
<laughs> เจอโควิดแทน
เจอปลิงเจออะไรยุงอะไรก็ว่าไปครับ ก็ นอกนี้มีอันนึงครับ องค์การอนามัยโลกเนี่ยบอกว่า ในสหรัฐอเมริกาครับมีคนที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยอยู่ในช่วงอายุ15จนถึง44ปีครับ
รอดแล้ว
ใช่
เราอายุเกิน
ผม เกินผมรอดแล้วครับก็อีกอย่างไม่ได้เป็นคนอเมริกันด้วย
คนไทย สบายใจแล้วเขา
ใช่ครับ
ตอนนี้ด้วยความที่เราเป็นคริสเตียนเราก็ร่วมกันอธิษฐานเผื่อกันและกันดีกว่านะครับผม
ครับ
เดี๋ยวรบกวนอาจารย์ช่วยอธิษฐานเผื่อ ท่านผู้ชมทุกคนด้วยที่เข้ามารับชม
ครับ
ในคลิปนี้ให้ปลอดภัยจากโรคทุกโรคจากโควิดจาก PM แล้วก็เศรษฐกิจก็ขอให้กลับมาเจริญรุ่งเรืองเหมือนเดิมอธิษฐานเผื่อประเทศไทยด้วยนะครับผม
ครับ
เชิญจ้ะ
ครับก็ก่อนที่จะอธิษฐานนะครับก็มีข้อคัมภีร์ที่จะหนุนใจนะครับว่า คือคนที่เป็นโรคซึมเศร้าหรือคิดมากในหลายๆเรื่องนะครับก็มักจะโทษตัวเองนะว่าเป็นเพราะตัวเขาเองครับแต่พระคำพระเจ้าพูดอย่างนี้ครับในหนังสือโรมนะครับบทที่8ข้อ1ข้อ2นะครับผมจะอ่านจากฉบับอมตะธรรมนะครับ เหตุฉะนั้นบัดนี้จึงไม่มีการลงโทษแก่บรรดาผู้ที่อยู่ในพระเยซูคริสต์เพราะว่าโดยทางพระเยซูคริสต์ กฎของพระวิญญาณแห่งชีวิตได้ปลดปล่อยท่าน ให้เป็นอิสระจากกฎแห่งความบาปและความตายครับ
อาเมน
พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นผู้ปลดปล่อยเรานะครับแล้วพระวิญญาณก็ย้ายเราครับไปสู่อาณาจักรแห่ง ความรุ่งโรจน์แห่งพระบุตรของพระองค์ครับผมอยากจะบอกว่า ทุกปัญหามีทางแก้อันนี้เป็นสโลแกนของ ช่องของเรานะครับเราเชื่อว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่จะสามารถ ช่วยท่านได้ครับ อันดับแรกครับพระองค์ unlimited ครับไม่ถูกจำกัดโดยสิ่งใดๆนะครับ ฉะนั้นเราเชื่อวางใจว่าสิ่งที่เราฝากไปกับพระองค์พระองค์จะทำให้สำเร็จครับ
อาเมน
ผมจะอธิษฐานเผื่อทุกคนนะครับเวลานี้นะฮะ พระบิดาเจ้าที่รักลูกขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรักมั่นคงของพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงรักเราอย่างมากมาย และพระองค์ไม่เคยแปรเปลี่ยน ฤทธานุภาพของพระองค์ไม่มีจำกัดและไม่มีสิ้นสุด ความรักของพระองค์เจ้าก็เป็นเช่นนั้นพระองค์เจ้าค่ะ ไม่จำกัดและไม่สิ้นสุดเราขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงให้ทุกคนได้เข้ามาฟังคลิปนี้ได้เข้ามาชม และรับรู้ถึงปัญหาที่เขาเผชิญอยู่เวลานี้ขอพระเจ้าทรงโปรดเหยียดพระหัตถ์ของพระองค์เจ้าสัมผัสแตะต้องพวกเขา นำการเยียวยารักษานำการช่วยกู้นำการปลดปล่อยมาถึงพวกเขา พระองค์เจ้าค่ะให้ทุกคนได้รับพระคุณพระพรที่มาจากพระองค์ ได้รับความรอดได้รับการช่วยกู้ได้รับการปลดปล่อย ลูกเชื่อว่าพระองค์ทรงฟังทุกเสียงร้องทูลทุกเสียงเรียกร้องหาพระองค์พระองค์จะทรงตอบเขาและพบกับเขาในความต้องการของเขา พระองค์เองจะตอบสนองต่อสิ่งที่เขาโหยหาเพราะว่าที่ลึกก็กู่ก้องร้องเรียกหาที่ลึกยิ่งความเจ็บปวดลึกเท่าไหร่ความรักมั่นคงของพระเจ้าก็ลงไปลึกเท่านั้นเราสรรเสริญของพระเจ้าขอพระเจ้าทรงพยุงเขาขึ้นมาจากหลุมอันน่าสลดและวางเท้าของเขาไว้บนศิลาอันมั่นคงในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเพื่อเท้าของเขานั้นจะก้าวไปบนที่สูงเหมือนดั่งกวางเราสรรเสริญขอบพระคุณพระเจ้าที่พระคำพระเจ้านั้นจะหล่อหลอมและเปลี่ยนแปลงจิตใจของพวกเขาเยียวยารักษาจากภายในสู่ภายนอกเปลี่ยนแปลงจิตใจความคิดของเขาน้อมนำเขาเข้าไปสู่การ เชื่อฟังพระองค์มีความชื่นชมยินดีกับพระวิญญาณบริสุทธิ์มีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่ป่วยและทนทุกข์อยู่ในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บไม่ว่าจะเป็นโควิดก็ดีไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บใดๆก็ดีหรือความพิการใดๆก็ดีในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าขอพระเจ้าทรงปลดปล่อยพวกเขาพระองค์เจ้าทั้งโรคอาการซึมเศร้าต่างๆในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าให้มันหายไปพระองค์เจ้าและเวลานี้ให้ จิตใจของเขานั้นได้พันผูกอยู่กับพระองค์และมีความ ชื่นบานกับพระองค์ขอบพระคุณพระเจ้าลูกเชื่อว่าพระองค์จะทำมากยิ่งกว่าเราทั้งหลายคิดจินตนาการหรือทูลขอได้ ฝากซึ่งกันและกันไว้ในพระสนิทของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
อาเมน อาเมนนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบลงด้วย โรคซึมเศร้า
ครับ
ส่วนครั้งต่อไปเราจะมาคุยเรื่องอะไรกัน ขอ ให้พี่น้องคอมเมนต์ได้นะครับ ว่าอยากจะให้อาจารย์แกตอบเรื่องอะไรบ้าง มาช่วยกันถาม
และ
อาจารย์
ถ้าหากว่าผมไม่สามารถตอบได้เรามีผู้เชี่ยวชาญหลายด้านท่านอื่นนะครับที่จะมาช่วยตอบ
ท่านอื่น หรือ คนอื่น <laughs> มาช่วยกันคุย
คนอื่น ครับ
มาช่วยกันถาม
ใช่ครับ
และมาช่วยกันตอบ
ในบรรยากาศสบายๆไม่เครียดมาก
สบายๆ หรือต่อไปเราจะไปกลางทุ่งก็ได้
ครับอาจจะเปลี่ยน location
ใช่นะครับ กดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพจและ YouTube ด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆ ท่านจะได้ ดูก่อนใครนะครับผม คลิปนี้ก็ขอบคุณอาจารย์เอ็มมากที่มาแชร์ข้อมูลแชร์เรื่องราวต่างๆครับ
ครับ
คลิปต่อไปเป็นเรื่องอะไรกดติดตามกันดูนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ